สะพานลอยสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุหน้ามูลนิธิพระมหาไถ่พัทยา สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในเมืองท่องเที่ยว โดยเมืองพัทยาร่วมกับกระทรวงคมนาคมดำเนินการก่อสร้างสะพานลอยสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ บริเวณริมถนนสุขุมวิทหน้ามูลนิธิพระมหาไถ่พัทยา ด้วยงบประมาณในการก่อสร้าง สิบสี่ ล้านบาท ถือเป็นโครงการที่ภาครัฐเลือกเมืองพัทยาจัดทำเป็นโครงการนำร่องสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งเป็นการก่อสร้างสะพานลอยข้ามฝั่ง เป็นโครงเหล็กถักความยาว สี่สิบสองจุดเจ็ดแปดศูนย์ เมตร พร้อมลิฟต์แก้วขนส่งแบบโปร่งแสง เพื่อให้บุคคลภายนอกสามารถมองเห็นผู้ใช้ลิฟต์ เป็นการเพิ่มความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน และมีแผงปุ่มกดสำหรับผู้พิการที่เป็นอักษรเบรล ปุ่มกดกระดิ่ง และปุ่มกดโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือรวมทั้งระบบกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อส่งสัญญาณถึงอาคารควบคุมพัทยากลางในขณะเกิดเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้ได้มีการติดตั้งไซเรนหน้าลิฟต์ทั้งสองชั้น พร้อมระบบ ยู พี เอส สำรองไฟ หากเกิดไฟฟ้าดับ ลิฟต์จะเลื่อนลงมาชั้นล่างโดยอัตโนมัติ เพื่อเปิดประตูให้คนออกจากลิฟต์ได้อย่างปลอดภัย